มาครับทุกคน วันนี้ผม Mr.Mil lube จะมาเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยเจอกับตัวเอง หรือว่าได้ยินเพื่อนบ่นมาบ้าง นั่นก็คือเรื่องของไฟรูปเครื่องโชว์ หรือที่เรียกกันว่า Check Engine Light นั่นเองครับ ทุกคนเคยขับรถอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆก็มีไฟรูปเครื่องยนต์สีเหลืองๆส้มๆโผล่ขึ้นมาบนหน้าปัดไหมครับ ใจมันจะเต้นตึกๆ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย รถจะพังไหม บางคนก็ขับต่อไปแบบไม่สนใจ เพราะรถยังวิ่งได้ปกติ แต่เชื่อเถอะครับ ว่าการเมินเฉยกับไฟนี้ มันอาจจะนำมาซึ่งค่าซ่อมที่หนักหน่วงในอนาคตได้ วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจทั้งหมด ว่าไฟนี้มันคืออะไร มันโชว์ขึ้นมาเพราะอะไร แล้วเราต้องขับยังไงกันแน่ พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ไปดูกันเลย ตอนที่ 1 ไฟรูปเครื่องโชว์คืออะไร ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ไฟรูปเครื่องยนต์ หรือ Check Engine Light เนี่ย มันเป็นเหมือนกับไฟแจ้งเตือนสุขภาพรถยนต์ ที่รถจะส่งสัญญาณบอกเราว่า เฮ้ย มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับระบบเครื่องยนต์ หรือระบบควบคุมมลพิษนะ ซึ่งรถยนต์สมัยใหม่เนี่ย มันมีคอมพิวเตอร์ที่คอยควบคุมระบบต่างๆ อยู่เยอะแยะไปหมดเลยครับ เจ้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้มันจะคอยตรวจจับค่าต่างๆ จากเซ็นเซอร์หลายสิบตัวทั่วทั้งรถ ถ้ามันเจอว่าค่าไหนมันผิดปกติจากที่กำหนดไว้เมื่อไหร่ มันก็จะส่งสัญญาณมาบอกเราผ่านไฟรูปเครื่องยนต์นี่แหละครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าไฟนี้มันบอกว่าเครื่องยนต์กำลังจะพัง ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่ถ้าเราแก้ไขได้ทันท่วงที ก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆ ปัญหาเล็กๆ เหล่านั้นก็จะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ครับ ดังนั้นถ้าไฟนี้โชว์ขึ้นมาก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ตรวจสอบสุขภาพรถของเราครับ ตอนที่ 2 สาเหตุยอดฮิตที่ทำให้ไฟรูปเครื่องโชว์ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าอะไรคือสาเหตุยอดฮิตที่ทำให้ไฟรูปเครื่องโชว์ขึ้นมาบ้าง ผมรวบรวมมาให้แล้วนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือ 1. ฝาถังน้ำมันปิดไม่สนิท อันนี้เป็นสาเหตุที่เบสิกที่สุดแล้วครับ บางครั้งเราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว ลืมปิดฝาให้แน่น หรือปิดไม่สนิท ระบบมันก็จะตรวจจับได้ว่ามีไอระเหยของน้ำมันรั่วออกมา ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์จะมองว่าผิดปกติ และจะแจ้งเตือนขึ้นมาครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆเลยครับ ลองจอดรถแล้วเปิดปิดฝาถังน้ำมันให้แน่น ๆ แล้วลองสตาร์ทรถใหม่ ถ้าไฟหายไปก็คือจบครับ แต่ถ้าไม่หายก็อาจจะเป็นจากสาเหตุอื่น 2. เซ็นเซอร์ออกซิเจน O2 sensor เสีย เจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้มีหน้าที่วัดปริมาณออกซิเจนในไอเสีย เพื่อส่งข้อมูลให้คอมพิวเตอร์คำนวณการฉีดน้ำมันให้เหมาะสม ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสีย มันก็จะส่งข้อมูลเพี้ยนๆไปให้คอมพิวเตอร์ทำให้การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ และจะทำให้ไฟโชว์ได้ครับ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ นอกจากจะเปลืองน้ำมันแล้ว ยังอาจจะทำให้ catalytic converter เสียตามมาด้วยครับ 3. คอยล์จุดระเบิด ignition coil หรือหัวเทียนเสีย ถ้าคอยล์หรือหัวเทียนเสียเนี่ย รถจะเกิดอาการเดินไม่เรียบ เครื่องสั่น หรือเร่งไม่ขึ้นครับ เพราะมันจุดระเบิดในกระบอกสูบไม่ได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เครื่องยนต์ทำงานผิดปกติ และไฟโชว์ได้ครับ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ นอกจากจะเปลืองน้ำมันแล้ว ยังอาจจะทำให้ catalytic converter เสียตามมาด้วยครับ 4. catalytic converter มีปัญหา ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่ช่วยลดมลพิษในไอเสีย ถ้ามันตันหรือเสื่อมสภาพจากการใช้งานนานๆ มันก็จะทำให้ไอเสียระบายออกไม่สะดวก ทำให้เครื่องยนต์ทำงานผิดปกติ และไฟโชว์ได้ครับ การเปลี่ยนเจ้าตัวนี้บอกเลยว่ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ดังนั้นต้องหมั่นดูแลรถให้ดีนะครับ 5. ท่อสุญญากาศ Vacuum Hose รั่ว ท่อสุญญากาศเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญในการควบคุมระบบต่างๆ ในเครื่องยนต์ ถ้ามันรั่วก็จะทำให้ระบบทำงานผิดพลาดและไฟโชว์ขึ้นมาได้ครับ ซึ่งสาเหตุนี้อาจจะซ่อมไม่แพงมากครับ ถ้าเจอต้นเหตุแล้ว นอกจากสาเหตุยอดฮิตพวกนี้แล้ว ก็ยังมีอีกหลายสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ไฟโชว์ได้ เช่น ตัววัดอากาศ Mass Airflow Sensor เสีย หรือปัญหาที่เกี่ยวกับระบบไอเสียอื่น ๆ ครับ ตอนที่ 3 ไฟรูปเครื่องโชว์แล้วต้องทำยังไง พอเจอไฟรูปเครื่องโชว์ขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำคือ อย่าเพิ่งตกใจครับ แล้วให้ทำตามขั้นตอนนี้ 1. สังเกตอาการรถ ลองสังเกตดูว่ารถมีอาการผิดปกติอะไรเพิ่มไหม เช่น เครื่องสั่น รอบเดินเบาไม่นิ่ง เร่งไม่ขึ้น มีควันดำออกมา หรือมีกลิ่นแปลกๆ ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้จอดรถทันที แล้วเรียกรถสไลด์ไปที่อู่หรือศูนย์บริการครับ อย่าขับต่อเด็ดขาด 2. ถ้าไม่มีอาการผิดปกติ ถ้าไฟโชว์ขึ้นมาเฉยๆ แต่รถยังขับได้ปกติ ไม่ได้มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วง ลองทำตามวิธีเบสิกสุดก่อนคือ ตรวจเช็คฝาถังน้ำมันครับ ลองเปิดแล้วปิดให้แน่นสนิท แล้วลองขับไปอีกสักพัก หรือลองจอดทิ้งไว้สักพัก แล้วกลับมาสตาร์ทรถใหม่ ถ้าเป็นเพราะสาเหตุนี้ไฟก็จะหายไปเองครับ 3. หาช่างผู้เชี่ยวชาญ ถ้าลองทำตามวิธีที่บอกไปแล้ว ไฟไม่หายไป หรือรถมีอาการผิดปกติ ให้รีบนำรถไปให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเลยครับ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ การปล่อยทิ้งไว้นานๆ อาจจะทำให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ การจะรู้ว่าไฟรูปเครื่องโชว์เพราะอะไรเนี่ย ต้องใช้เครื่องมือสแกน OBD Scanner เพื่ออ่านโค้ดความผิดปกติที่คอมพิวเตอร์รถยนต์มันบันทึกไว้ครับ เครื่องมือนี้จะบอกได้เลยว่า มีปัญหาจากเซ็นเซอร์ตัวไหน หรือจากระบบอะไร ซึ่งจะช่วยให้ช่างซ่อมได้ตรงจุดและประหยัดเวลาครับ ดังนั้นการไปหาช่างที่อู่ หรือศูนย์บริการที่ทันสมัยหน่อย ก็จะเป็นการดีครับ เพราะเขามีเครื่องมือที่พร้อมจะตรวจสอบรถของเราให้ อย่าคิดที่จะถอดขั้วแบตเตอรี่ เพื่อรีเซ็ตโค้ดความผิดพลาดนะครับ เพราะมันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ถึงแม้ไฟจะดับไปแป๊บเดียว แต่ถ้ายังไม่ได้ซ่อม ปัญหาก็จะกลับมา และไฟก็จะโชว์อีกครั้งอยู่ดีครับ แถมบางครั้งการถอดขั้วแบตเตอรี่อาจจะทำให้ระบบอื่น ๆ ในรถรวนได้อีกด้วยครับ สรุปง่าย ๆ เลยนะครับทุกคน ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ ครับ อย่ามองข้ามมันเด็ดขาด มันคือสัญญาณที่รถกำลังบอกเราว่า ถึงเวลาต้องดูแลกันหน่อยแล้ว การแก้ไขที่ต้นเหตุตั้งแต่เนิ่น ๆ จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าเราในระยะยาวได้แน่นอนครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ และเคล็ดลับการดูแลรักษารถยนต์จากผม Mr.Mil lube แบบนี้อีก ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องน้ำมันเครื่อง Mil-lube กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่รักรถเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ